สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่อง Kristina Go on นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพามาดู สมุนไพรไทยนะคะราชาแห่งการถอนพิษนะคะ นั่นก็คือรางจืดนั่นเองนะคะ รางจืดนี่มีประโยชน์มากมายนะคะ ช่วยล้างพิษล้างสารพิษล้างสารตกค้างในร่างกายเราได้นะคะ ถอนพิษนะคะแก้ไข้แก้ไอได้หมดนะคะ เป็นไม้เลื้อยเถาเนาะ เนี่ยค่ะ ดอกก็จะมีสีม่วงนะคะตอนนี้ไม่มีดอก นี่ค่ะเขาก็จะเลื้อย ทำค้างให้เขาก็ได้หรือเขาจะปลูกต้นไม้ใหญ่ให้เขาอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเลื้อยขึ้นเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยใบใหญ่สวยนะคะใบทรงเรียวนะคะ มาค่ะเก็บรางจืดไปต้มกินกันเนาะ ช่วยล้างสารพิษเนาะ สารพิษก็อย่างเช่นมากับหมูไก่ มากับผักที่เราซื้อในกินในตลาดพริกผักต่างๆคือเขาใช้ยาฆ่าแมลงหมดนะคะ อันนี้คือช่วย ล้างสารพิษได้เนาะ หามาปลูกไว้เลยนะคะรางจืด แก้ไข้แก้ไอได้นะคะ รสชาติไม่ขมเท่าไหร่หรือจะคั้น คั้นไว้ดื่มสดๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ คั้นไว้ดื่มได้เลย วันละแก้ว เพื่อสุขภาพเนาะ มาค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะรางจืดเนาะ แล้วก็ จะนำมาล้างก่อนนะคะ อันนี้คือ เราจะคั้นดื่มสดๆได้เลยนะคะเป็นยาเย็นนะคะ สมุนไพรไทยเนาะ สมุนไพรไทยเอ่อจะมี สรรพคุณนะคะ นี่ค่ะช่วยล้างพิษถอนพิษแก้ไข้แก้ไอนะคะ กิ่งของรางจืด ฝนฝนหรือว่าเอาไปดื่มฝนแล้วก็ดื่มนะคะดื่มได้นะคะ ปลูกขายได้นะคะนี่รางจืดเป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันนะคะ จะเป็นส่วนผสมของยาหลายชนิดเนาะ รางจืดมีคุณค่าและประโยชน์มหาศาลนะคะ นี่ค่ะ จะไปต้มนะคะดื่มรางจืดกันเนาะ ใบใหญ่ๆค่ะ ใส่ในกานี่เลยค่ะ หม้อยานะคะ อันนี้จะต้มต้มใส่ใบหม่อนด้วยนะคะ นี่ก็สมุนไพรไทยนะคะใบหม่อนนะคะนี่ใบหม่อน นะคะ ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะใบหม่อนหรือรางจืดนี่เราต้มน้ำร้อนๆแล้วก็ชงดื่มกับกาแฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ เราก็ได้นำรางจืด ลงหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะคะ ถ้าเห็นคลิปว่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ โอเคค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ดื่ม เพื่อสุขภาพค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ